และบัดนี้ค่ะได้เวลาที่ SCM เปิดการซื้อขายแล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รบกวนท่านผู้บริหารนะคะค้างมือไว้สักครู่หนึ่งนะคะค้างมือไว้ก่อนสักครู่หนึ่งนะคะให้ท่าน ช่างภาพนะคะถ่ายภาพนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะดร.ภากรค่ะมอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีให้แก่นายแพทย์สิทธวีค่ะ ค่ะเรียนเชิญดร.ภากรนะคะมอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีให้แก่นายแพทย์สิทธวีค่ะ ค่ะถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบโล่แสดงความยินดีให้แก่คุณนพกิจค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์
สุดท้ายนี้นะคะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและ
วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ Success More Being จำกัดมหาชนหรือเอสซีเอ็ม
Success More Being จำกัด มหาชนขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ให้กรุณามาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะครับ ราคา ขณะนี้คือสองบาทเก้าสิบ สตางค์โดยประมาณนะครับ ก็บวกไป หนึ่ง บาทนะครับ ห้าสิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเป็น หุ้นน้องใหม่ที่มาแรงทีเดียวนะครับ จากข้อมูลเอกสารข่าวที่ทางบริษัทได้ให้ไว้กับสื่อมวลชนเช้าวันนี้นะครับนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ประธานกรรมการบริหาร เอส ซี เอ็ม เชื่อมั่นครับว่าการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะช่วยยกระดับแบรนด์ของ เอส ซี เอ็ม และสร้างการรับรู้แก่บุคคลทั่วไปในวงกว้างและสมาชิกรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของบริษัทในอนาคต นอกจากนี้การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะช่วยเพิ่มโอกาสเติบโตทางธุรกิจของ เอส ซี เอ็ม จากการนำเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้นะครับไปลงทุนเพื่อรองรับแผนการขยายธุรกิจในอนาคตครับ ทางด้านของนาย นายนพกิจนิธิเลิศวิจิตรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส ซี เอ็ม ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า เอส ซี เอ็ม ถือเป็นบริษัทในธุรกิจเครือข่ายอย่างเต็มตัวรายแรกของประเทศไทยนะครับที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานการดำเนินงานที่มีคุณภาพและก็สามารถตรวจสอบได้ ตอกย้ำว่าบริษัทคือตัวจริงในธุรกิจเครือข่ายที่สามารถรักษาระดับยอดขายเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา และก็มีสินค้าที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับจากเครือข่ายสมาชิกและผู้บริโภคครับ เพราะว่า เอส ซี เอ็ม ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี อีกทั้งยังมีความมั่นใจครับว่า เอส ซี เอ็ม จะเป็นหุ้นที่น่าจับตามองสำหรับนักลงทุนครับ โดยตั้งเป้านะครับที่จะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตสูงหรือ growth stock นะครับ แล้วก็จะจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่มองหาการลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตในระยะยาวครับ